เผ่ากะอยู่ทางลุ่มแม่น้ำแยงซีเกียงส่วนเผ่าไดเนี่ยมาอยู่ทางชายทะเลฉะนั้นสองเผ่าเนี่ยมีความแตกต่างแต่ว่ามีพื้นฐานเดียวกันก็คือใช้ภาษาไตแล้วคุณไม่สงสัยเลยว่าคนป่าทั้งหลายที่เป็นเขมรกับมอญเนี่ยอยู่ดีมันโตขึ้นมากลายเป็นมีวัฒนธรรมมีอาณาจักรอังกอร์ขึ้นได้ยังไงมีสร้างปราสาทเป็นพันๆแห่งอ่ะสุโขทัยรวมกับสุพรรณภูมิกลายเป็นอาณาจักรแล้วก็ไปรวมกับละโวกลายเป็นอยุธยาสุโขทัยไม่ได้เป็นราชธานีนะครับเป็นแค่อาณาจักรที่มีนครรัฐต่างๆนะฮะมารวมตัวกันชายแดนระหว่างเขมรกับไทยจริงๆแล้วมันไม่น่าแยกประเทศแหละถ้ามันไม่แยกประเทศมันก็มีเรื่องเนาะเราก็เลยมองเห็นว่าสิ่งที่เขาทะเลาะกันเบาะแว้งกันตอนนี้คือมันเป็นปราสาทที่อยู่ระหว่างกั้นระหว่างประเทศล่าสุดเนี่ยวันที่สิบสามกุมภาพันธ์เนี่ยมีการส่งเครื่องบิน เอฟ สิบหก เข้าไปทำโซนิกบูมขู่เขมรนะครับถามแผนที่ Google มันอยู่ในเขมรนะครับแต่เกิดว่ามันทะเลาะกันเรื่องอะไรทราบไหมครับทะเลาะกันว่าตกลงเขตแดนอยู่ตรงไหนยังไม่รู้ทหารไทยก็เลยเอาไปตั้งค่ายทหารอยู่ตรงนั้นเลยครับดีบีซัวเถาสวัสดีครับวันนี้อยากจะคุยเรื่องประวัติศาสตร์บ้างนะครับเราคุยเรื่องแก๊งสแกมเมอร์มาเยอะมากมายนะฮะแต่ว่าสิ่งที่อยากจะ พูดถึงข่าวด้วยว่าข่าวเนี่ยตาเมืองธมตาเมืองตดอันนี้คือปราสาทขอมนะฮะที่อยู่ริม ขอบชายแดนไทยเขมรผมก็เลยไปศึกษานิดหน่อยนะฮะว่าเอ๊ะทำไมเกิดอะไรขึ้นมาทำไมถึงมีการจะทะเลาะกันอีกแล้วนะฮะแย่งปราสาทกันอีกแล้วนะฮะหลังจากที่เราเคยทะเลาะกันมาเรื่องปราสาทเขาวิหารมาเป็นห้าสิบปีเรื่องปราสาทเขาพระวิหารเนี่ยผมก็ไม่รู้รายละเอียดแต่ผมจำได้ว่าตั้งแต่เด็กๆนะฮะว่า หนังสือพลนิกรกิมหงวนได้พูดถึงเรื่องนี้นะฮะว่าทำไมปราสาทเขาวิหารไม่ได้เป็นของไทยจริงๆเป็นของใครก็ช่างมันเถอะเรามองในแง่ของว่ามันเป็นมรดกโลกแล้วกันสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าปราสาทขอมเนี่ยสร้างโดยคนโบราณเมื่อ หนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อนนะฮะโดยประมาณผมก็เลยมาพูดนิดหนึ่งนะฮะความเป็นไปของไทยไต กะแล้วก็ได แล้วก็เขมรแล้วก็ขอม แล้วก็มอญแล้วก็จามแล้วก็ว้าเป็นชนชาติสำคัญที่อยู่ในอุษาคเนย์นี้แต่มีชนชาติย่อยๆอีกเป็นร้อยนะฮะที่อาจจะกลุ่มเล็กแต่จะให้พูดชัดๆก็คือไทยกระไดคือกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดนะฮะ ที่อพยพเคลื่อนตัวลงมาเรื่อยๆจนถึงทางใต้ในช่วงพันปีก่อนแต่เขมรกับมอญอพยพมาเมื่อ สามพัน ปีก่อนก็คืออพยพมาเหมือนกันแหละแต่ว่ามันมีช่วงอพยพไม่เหมือนกันเรามาลองเปรียบเทียบนะว่าชนชาติที่อยู่ในประเทศจีนตอนนี้มีห้าสิบหกชนชาตินะฮะมีจ้วง หุยอุยกูยีทุเบตแมวแมนจูมองโกและก็ไตแล้วก็เกาสันมีหลายชนชาติที่เล็กๆแต่ว่านี่คือชนชาติที่ใหญ่นะฮะ ฮั่นเป็นเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ผมอยากว่าเผ่าฮั่นเองก็เป็นเผ่าที่ตั้งขึ้นมาเมื่อประมาณ สองพัน กว่าปีก่อนนั้นนั่นเองนะฮะไม่ได้ตั้งขึ้นมานานอะไรเลยนะครับฉะนั้นเราจะย้อนหลังออกไปนิดนึงว่าประเทศไทยในปัจจุบันเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะฮะประกอบในส่วนที่เรียกว่าเชื้อชาติชนชาติหลากหลายมากนะฮะแต่ว่าเราจะแบ่งชนชาติที่ใหญ่ๆออกมาเป็นไทยกะได ลาว อันนี้ผมให้ชัดเจนนะครับคือลาวนะฮะ ส่วนเขมรนะฮะมอญนะฮะอินเดียจีน ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ประกอบเข้ามาประกอบร่างเข้ามานะฮะอันนี้คือใหญ่ๆเลยนะฮะผมจะพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าสองส่วนนั่นคือว่าภาษากับ ดี เอ็น เอ คราวนี้เราจะแบ่ง ดี เอ็น เอ ยังไงการแบ่ง ดี เอ็น เอ ก็คือการใช้ คำว่าออสโตรนีเซียกับคำว่าออสเอเชียติก นะฮะก็คือ สอง ดี เอ็น เอ เนี่ยมีความไม่เหมือนกันมีความแตกต่างกัน เราจะพูดถึงออสโตรนีเซียนี่ก่อนออสโตรนีเซียนี่คือชนเผ่าที่เรียกว่ามาลายูเป็นหลักในปัจจุบันนะฮะเราจะเรียกพวกนี้ว่าเป็นพวกที่อพยพลงทะเลนะครับ ในในทะเลแล้วกันนะส่วนอีก ออสโตรนีติกเป็นพวกที่อยู่บนบกนะฮะที่ส่วนมากเริ่มจากลุ่มแม่น้ำแยงซีเกียงลุ่มแม่น้ำแยงซีเกียงเป็นลุ่มแม่น้ำที่เป็นที่บ่อเกิดแห่งชนเผ่าทั้งหลายทั้งปวงหลายร้อยพันเผ่าและลุ่มแม่น้ำฮวงโหเป็นลุ่มแม่น้ำที่เกิดจากพลเผ่าที่เรียกว่าชิโน นะฮะหรือชนเผ่าที่เรียกว่าเผ่าฮั่นแล้วกันเราเอาตัวแทนง่ายๆนะฮะและข้างบนของเผ่าฮั่นก็คือชนเร่ร่อนอีกเป็นร้อยเผ่านะฮะเราก็เลยแบ่งส่วนว่าการที่อพยพไปจากแม่น้ำแยงซีเกียงเมื่อ สามพัน ปีที่แล้วลงมาถึงที่อุษาคเนย์ที่เราอยู่นี้คือเขมรมอญนี่คือชนชาติหลักนะฮะอันนี้ชนชาติหลักที่เป็นเขมรมอญเป็นออสโทเชียติกเป็นประเทศที่อยู่ปัจจุบันที่เหลืออยู่ก็คือเขมรเท่านั้นเองนะฮะเขมรที่ยังเหลืออยู่ ส่วนไทยกระไดเป็นออสโตรนีติกเหมือนกันแต่อพยพมาที่หลังเมื่อพันปีที่แล้วนะฮะฉะนั้นความแตกต่างมันอยู่ตรงนี้ท่านเองคือเขมรกับไทยก็ออสโตรนีติกเหมือนกันนั่นแหละนะฮะแต่ต่างกับพวกที่อยู่ทะเลก็คือออสโตรนีเซียนซึ่งผมจะคุยไว้ทีหลังออสโตรนีเซียนมีอะไรบ้างคราวนี้อยากให้ดูรูปที่หนึ่งครับรูปที่หนึ่งนี่เป็นรูปที่เรียกว่าชนเผ่าไทยกระไดกลุ่มที่เรียกว่าไทยกระไดนี่มีใครบ้าง ไทยจ้วงไทยดมไทยดำนะฮะแล้วก็ลาวภูไทยอีสานอีสานก็คือบ้านเราเนี่ยแหละครับให้ให้เป็นสัญลักษณ์แล้วกันว่าคนอีสานนะครับแล้วก็สยามก็คือคนเสียมนะครับแล้วก็คนปากไทยนะครับอันนี้อยู่ทางใต้นะครับล้านนาก็คือคนเหนือเนี่ยครับนะฮะไทยคุ้มไทยเลยนะฮะและฉานฉานก็คือไทยใหญ่นะครับแล้วก็ไทยใด ผมจะเห็นว่าไทยกลุ่มพวกนี้นี่มีอัตลักษณ์ที่แตกต่าง ภาษาที่แตกต่างนะฮะกลุ่มใหญ่ๆที่เราจะพูดถึงก็คือว่าไทยจ้วงใหญ่มากฉาน ใหญ่แล้วก็ไทยน้อยก็คือไทยน้อยก็คือไทยที่กระจัดกระจายอยู่ในเหนือกับอีสานนี่แหละครับจริงๆมันไม่ได้น้อยนะครับแต่ว่ามันเป็นชื่อเฉยๆอันนี้สิ่งที่เรียกว่าไทยใหญ่ก็คืออาจจะตัวใหญ่หน่อยไทยน้อยอาจจะตัวเล็กหน่อยก็เลยแบ่งพวกออกไปอย่างนี้ อันนี้สิ่งที่อยากจะอยากจะคุยในลักษณะของคนไทยคนไตกระไดเนี่ยก็คือว่าเผ่ากะนะฮะอยู่ทางลุ่มแม่น้ำแยงซีเกียงที่พูดเมื่อสักครู่อยู่แถวเดียวกับพวกเขมรนะครับส่วนเผ่าใดเนี่ย มาอยู่ทางชายทะเลริมแม่ริมริมทะเลนะครับฉะนั้นสองเผ่าเนี่ยมีความแตกต่างนะฮะแต่ว่ามีพื้นฐานเดียวกันก็คือใช้ภาษาไตหรือภาษาไทย แล้วเราพูดถึงภาษานะครับฉะนั้นเราแบ่งเป็นสองอย่างคือภาษาที่ใช้ กับ ดี เอ็น เอ ก็คือออสโทนิติกกับออสโทนีเซียนนะฮะอันนี้มีความแตกต่าง ดี เอ็น เอ อยู่แล้วเพราะมันเป็น มันเป็น ห้าหมื่น ปีอะเป็นแสนปีอะไรพวกนั้นน่ะมันเลยมีความแตกต่างเรื่อง ดี เอ็น เอ นะคราวนี้เรามาดูภาพถัดไปภาพที่สองนี่ก็คือ ให้เราให้เห็นความแตกต่างว่าออสโทนีเซียนคือใครออสโทนีเซียนก็คือบุคคลที่เราเรียกว่า Hawaiian นะฮะก็คือคนคนฮาวายนะครับคนทองก้าคนโซโลมอนคนกวมคนชวานะฮะคนชวาคือคนเกาะชวาหรือพูดง่ายๆว่าคนอินโดนีเซียกับคนมาเลเซียทั้งหมดนั่นแหละทั้งฟิลิปปินส์ด้วยทั้งนู่นฮาวายนู่นน่ะไปถึงมัสซากากัสนะฮะ เกาะเกาะที่ใหญ่ที่สุดในแอฟริกานะครับมาดากัสนะฮะฉะนั้นสิ่งที่เราจะมองว่าสิ่งที่เราเห็นว่าเป็นกลุ่มคนตรงนี้เขาก็จะมีภาษาของเขาคือเรียกว่าออสโทนีเซียนนะฮะซึ่งมันแตกต่างกับภาษาที่เราใช้กันนะฮะเป็นเป็นระบบภาษาที่เก่าแก่ที่สุดในโลกนะครับมีเป็นพันภาษาแต่ว่ามีรากเหง้าเดียวกันคือออสโทนีเซียนใช่ไหมฮะคราวนี้เรามาเจาะลึกเลยครับคราวนี้เรารู้แล้วฮะว่าในพื้นดินพื้นน้ำหรือว่าในแหล่งที่เรียกว่าอุษาคเนย์อาเซียนสิบประเทศของเราเนี่ยมันก็ปอบด้วยสองส่วนนะฮะออสโทเนติกกับออสโทนีเซียนแต่เรายังไม่พูดถึงพม่าพม่านี่แตกต่างพม่านี่คือชิโนทิเบต นะฮะอพยพมาจากนู่นฮะทางทิเบตนู่นนะฉะนั้นสิ่งที่สิ่งที่เราแตกต่างก็คือเราจะพูดถึงออสโทนิติกที่ไทยเขมรเป็นเนี่ยแหละครับอพยพมาทางบกนี่นะครับกะเหรี่ยงก็ใช่นะครับมอญก็ใช่เขมรก็ใช่ว้าก็ใช่นะครับชาวเขมรเราแบ่งชาวเขมรออกไปเขมรแปลว่าอะไรเขมรแปลว่าผู้รับใช้ครับเป็นคำที่ใช้มา หนึ่งพันห้าร้อย ปีนะฮะที่เคยปรากฏในศิลาจารึกชาวเขมรส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธในรูปแบบเขมรการผสมผสานความเชื่อระหว่างพุทธศาสนาสายเถรวาทกับศาสนาฮินดูศาสนาผีและเคารพคนตายอันนี้เหมือนคนไทยเดะเลยมีความเหมือนคนไทยมากนะฮะในเรื่องของลักษณะนะฮะชาวเขมรมีบทบาทอยู่ใน อุษาคเนย์ของเราเนี่ย คือจักรวรรดิที่เรียกว่าฟูนันแล้วก็จักรวรรดิเจนละ แล้วก็อาณาจักรอังกอร์นะฮะซึ่งอังกอร์คือพระนครนะครับแต่ว่าชาวเขมรจริงๆแล้วเพิ่งปรากฏเป็นรูปเป็นร่างที่เป็นต้นตระกูลของกัมพูชาประเทศกัมพูชาหรือชาวเขมรปัจจุบันเนี่ยเริ่มต้นเมื่ออาณาจักรพระนครหรืออังกอร์เนี่ย ล่มสลายพอล่มสลายแล้วก็เกิดมีการเติบโตของอาณาจักรที่เรียกว่ากัมพูชาหรือคัมโพชของชาวเขมรขึ้นมาต้นตระกูลของชาวเขมรก็คือเริ่มจากอาณาจักรขอมล่มสลายหรืออาณาจักรพระนครอาณาจักรอังกอร์แล้วแต่จะเรียกนะครับอาณาจักรขอมคืออะไร อาณาจักรขอมคือที่รวมของนครรัฐมากมายมหาศาลคือเขาเรียกว่าอาณาจักรไม่ใช่เรียกประเทศนะครับต้องเข้าใจนิดนึงนะฮะคำว่าอาณาจักรนี่มันคือใหญ่มาก kingdom นะ แล้วก็มีคนในปกครองที่เป็นนครรัฐมากมายนะฮะเราอยากใช้คำว่านครรัฐคือเขาไม่ได้เป็นเจ้าของโดยกรรมสิทธิ์หรือว่าเป็นประเทศราชหรือว่าเป็นคนในบังคับแต่เขารวมกันหลวมๆครับเป็นอาณาจักรเครือญาตินะฮะฉะนั้นคำว่าอาณาจักรขอมเนี่ยก็คืออาณาจักรพระนครนะฮะที่เป็นวัฒนธรรมที่เรียกว่าชนชาติขอมโดยอ้างอิงจากชนชาติเขมรในปัจจุบันก็ได้ว่าเขมรคือส่วนหนึ่งของขอมนะครับแต่ขอมไม่ใช่เขมรเขมรไม่ใช่ขอมนะฮะขอมสันนิษฐานว่าเกิดขึ้นเกิดจากการเรียกของคนที่อยู่ ข้างบนก็คือโซเมียอธิบายคำว่าโซเมียนิดนึงโซเมียคือเทือกเขาเหล่ากาทั้งหลายที่อยู่ทางเหนือลากมาจากมณฑลยุนนานนะฮะทิเบตลงมาถึงภาคเหนือถึงพม่านะฮะถึงลาวนะฮะ ถึงเวียดนามในปัจจุบันขอเรียกว่าเทือกเขาทั้งหมดเป็นโซเมียทั้งหมดโซเมียแปลว่าที่ที่ราบสูงแล้วกันเป็นภาษาทิเบตนี่ฝรั่งก็ตั้งมานะเพื่อให้เข้าใจง่ายคือที่ราบโซเบียเนี่ยเป็นที่อยู่ของชนเผ่าทั้งหลายที่เป็นชาวเขา เพราะมันมีเขามากมายแล้วมันมีที่ว่างระหว่างหุบเขาเขาเรียกว่าที่ราบลุ่มนะแล้วก็มีคนอยู่บนภูเขาแล้วก็มีคนอยู่บนที่ราบลุ่ม คนไทยกระไดก็อยู่ตรงนี้แหละครับกระจายกันอยู่ทั่วไปหมดในโซเมียคือเราไม่ไม่สามารถแบ่งว่าใครเป็นใครนะครับอย่าไปบอกเอ้ยนี่คนประเทศนั้นประเทศนี้มันจะมีได้ยังไงครับคนเราอยู่ในหมู่บ้านในเมืองในที่ราบเนี่ยเขาก็อยู่กันเป็นแบบเป็นกลุ่มๆนะฮะสิ่งที่จะแยกคนจากคนนี้ก็คือวัฒนธรรมกับภาษาเท่านั้นเอง นะเพราะ ดี เอ็น เอ มันก็เหมือนกันหมดละมันเป็นชนกลุ่มที่อยู่ด้วยกันแพ้แค่กระจายออกไปคราวนี้การที่มีภูเขาภูเขาภูเขาเนี่ยมันก็เลยแยกคนออกจากกันไงแยกคนจากกันหมายความว่าไงคนที่อยู่บนเขาก็เป็นชาวเขาคนที่อยู่อยู่พื้นราบก็เป็นคนเมืองนะฮะฉะนั้นการแยกกันตัวนี้เป็นอันหนึ่งอันหนึ่งละอันหนึ่งที่แยกกันนะภาษามันก็เลยเพี้ยนไปเรื่อยๆแยกไปเรื่อยๆมันเป็นหลายพันปีเป็นหมื่นปีนะครับเอาตีว่า ห้าพัน ปีเป็นหลักดีกว่านะฮะ ห้าพัน ปีเนี่ยทำให้ภาษามันแตกต่างนะฮะแล้วก็ทำให้คนที่ลุ่มที่อยู่คนระหว่างหุบเขาเช่นที่ลุ่มแม่น้ำปิงกับลุ่มแม่น้ำโขงก็เริ่มมีความไม่แตกไม่ไม่เหมือนนะฮะหรือแม้กระทั่งลุ่มแม่น้ำต่างๆที่อยู่ในภาคใต้ของจีนก็มีเยอะแยะมากมายภาษามันก็เลยได้รับอิทธิพลมาจากท้องถิ่นยกตัวอย่างเช่นภาษาจ้วงที่เป็นภาษาไทยนี่แหละแต่ได้รับอิทธิพลมาจากภาษาจีนจนครึ่งหนึ่งเป็นภาษาจีนไปละคือใช้ศัพท์ภาษาจีนเยอะมากแต่ว่าคำพื้นฐานก็ยังใช้ภาษาดั้งเดิมอยู่เหมือนภาษาไทยภาษาไทยครึ่งหนึ่งก็เป็นภาษาแขกกับภาษาขอมนะฮะจะเรียกว่าภาษาเขมรก็ได้เพราะคนเขมรก็ใช้ภาษาเดียวกันนี่แหละเอ่อเขมรนั้นมันคำมาที่หลังไง เราจะใช้ขอมเป็นเป็นตัวอ้างอิงดีกว่าว่าคืออดีตก่อนเขมรแล้วกันเพื่อให้ไม่สับสนภาษาขอมคือตัวที่ทำให้เกิดภาษาไทยขึ้นมาครึ่งหนึ่งเลยล่ะ และภาษาขอมก็ไปเอาจากภาษาอินเดียมาครึ่งหนึ่งเหมือนกัน คือภาษาขอมเนี่ยมันเป็นภาษาที่เป็นเรียกว่าพวกกิงคะที่ย้ายมาจากอินเดียมหาศาลเป็นแสนแสนคนนะแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่ที่อุษาคเนย์เนี่ยแล้วขึ้นมาเป็นชนชั้นปกครองแล้วคุณไม่สงสัยเลยว่าคนป่าทั้งหลายที่เป็นเขมรกับมอญเนี่ยอยู่ดีมันโตขึ้นมา กลายเป็นมีวัฒนธรรมมีอาณาจักรอังกอร์ขึ้นได้ยังไงมีสร้างปราสาทเป็นพันๆแห่งอ่ะเมื่อพันกว่าปีก่อนอ่ะพันห้าร้อยปีก่อนแล้วพัฒนาตัวเองขึ้นมาผสมผสานวัฒนธรรมอินเดียกับวัฒนธรรมท้องถิ่นคุณดูสิมันเป็นฮินดูอ่ะมันเป็นศาสนาฮินดูชัดๆแล้วมันเป็นการตั้งวิธีคิดปรัชญาจากพระศิวะพระวิษณุนะฮะในฮินดูทั้งนั้นนะปราสาทที่สร้างขึ้นมาก็เพื่อฮินดูทั้งนั้นนะเราก็จะเห็นว่าอาณาจักรขอมเนี่ยคือวัฒนธรรม ที่เรียกว่าเป็นวัฒนธรรมแรกสุดของอุษาคเนย์ถูกไหมฮะ ฉะนั้นขอมก็มีอิทธิพลต่อไทยมหาศาลไทยก็เหมือนกันครับไทยก็ไม่ได้มีวัฒนธรรมอะไรรุ่งเรืองมากหรอกครับไทยก็คือไทยพื้นบ้านถ้าคุณอยากว่าอยากเห็นว่าจะเป็นยังไงคุณก็ไปดูคนบนภูเขาที่เป็นชนจ้วงคุณก็จะเห็นสิ่งที่เป็นคนไทยแท้ๆคนจ้วงก็จะแต่งตัวไม่ค่อยมีอะไรที่มันโดดเด่นหรอกครับแต่ว่าสิ่งที่เขาพูดคือภาษาไทยนะครับแล้วก็เขาทำวิถีชีวิตแบบคนไทยนั่นคือคนไทยในอดีตที่ยังอยู่หลงเหลืออยู่ที่เราเห็นนะฮะฉะนั้นเราต้องมองว่านั่นแหละครับคือพื้นฐานของคนไทยจริงๆคือเป็นชาวเขามาก่อนแล้วลงมาที่ราบแล้วกลายเป็นคนที่ราบแล้วก็พัฒนาตัวเองมาเป็นคนเมืองนะฮะที่เรียกว่าอาณาจักรต่างๆนะฮะซึ่งอาณาจักรไทยแท้ๆเนี่ยเราต้องพูดว่าเริ่มแรกคือมันมีหลายอาณาจักรมากเป็นสิบสิบอาณาจักรที่เรียกว่าอาณาจักรไทยไม่รู้อันไหนจะเรียกอันแรกแต่ที่ใหญ่ที่สุดที่พอจะนับได้ผมขอนับเป็นอาณาจักรอยุธยาอาณาจักรสุโขทัยไม่ได้ใหญ่โตอะไรแล้วไม่ได้ใหญ่โตจนเป็นอาณาจักรใหญ่นะครับแต่ว่าเป็นการเริ่มต้นของอยุธยาคือสุโขทัยรวมกับสุพรรณภูมินะครับกลายเป็นอาณาจักรแล้วก็ไปรวมกับละโว กลายเป็นอยุธยานะฮะในช่วงคาบเกี่ยวเนี่ยคุณจะเห็นความมันไม่กี่ปีอ่ะมันประมาณร้อยปีอ่ะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออาณาจักรสุโขทัยไม่ได้อายุยืนอะไรเลยนะครับแล้วเบื้องต้นของอาณาจักรสุโขทัยก็เล็กมากนะครับเขาเพิ่งขยายอาณาจักรตอนที่รวมกับสุพรรณบุรีเนี่ยรวมกับสุพรรณบุรีแล้วกลายเป็นอาณาจักรสุโขทัยนะครับแล้วขยายลงไปทางใต้นะครับแล้วถึงมารวมกับอาณาจักรละโวกลายเป็นอยุธยาอันนี้ต้องเข้าใจชัดๆนะว่าสุโขทัยไม่ได้เป็นราชธานีนะครับเป็นแค่อาณาจักรที่มีนครรัฐต่างๆนะฮะมารวมตัวกันแล้วไปรวมกับละโวอีกทีกลายเป็นอยุธยาแล้วตอนที่เป็นอยุธยาก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรนะครับก็คือหมายความว่าสร้างเมืองใหม่ขึ้นมาที่อโยธยา แล้วค่อยๆพัฒนาตัวเองขึ้นเป็นอาณาจักรใหญ่จริงๆก็คืออยุธยาเพื่อมาแทนอาณาจักรอังกอร์หรืออาณาจักรพระนครที่ล่มสลายไปอาณาจักรที่ล่มสลายไปที่ใหญ่ใหญ่เป็นอาณาจักรก็คืออังกอร์แล้วก็หายไปแล้วก็เลยกลายเป็นอาณาจักรอยุธยาอันนี้ชัดเจนนะครับคราวนี้เรามามองสิ่งที่เรียกว่านี่ดีกว่าฟูนันเจนละอังกอร์แล้วก็อาณาจักรอยุธยาอย่างนี้ชัดเจนมากคราวนี้เรามาดูสิ่งที่เกิดขึ้นในในสถานการณ์ตอนนี้คือปราสาทตาเหมือนปราสาทตาเมืองโต๊ดปราสาทตาเมืองธมถ้าคุณดูแผนที่นะฮะภาพภาพที่ห้าเนี่ยคุณจะเห็นสิ่งที่เรียกว่า ชายแดนระหว่าง เขมรกับไทยนะฮะเราจริงๆแล้วมันไม่น่าแยกประเทศแหละถ้ามันไม่แยกประเทศมันก็มีเรื่องเนาะมันเหมือนคนจีนที่มีหลากหลายภาษาก็ยังมีนะครับทำไม คนจีนจริงๆแล้ว หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนนี่มันโหถ้ามันพูดถึงเชื้อชาติชนชาติจริงๆในอดีตเนี่ยมันสามารถแยกได้เป็นเป็นร้อยอ่ะแต่นี้ตอนนี้ถ้าเราแยกเป็นใหญ่ๆของคนจีนเนี่ยผมว่าได้แยกได้เจ็ดหรือแปดเอาว่าถ้าย้อนกลับไปในอดีตเนาะสมัยจ้านกัวสมัยรบกันที่เจ็ดประเทศรบกันนั่นแหละนี่คือรากเหง้าจริงๆของของภูมิภาคมันยังหลงเหลืออยู่นะความเป็นรากเหง้าตัวนั้นนะถ้าคนไปสังเกตดีๆว่าไอ้เจ็ดประเทศที่รบกันในเมื่อ สองพัน ปีที่แล้วเนี่ย สองพัน กว่าปีเนี่ยมันจะคือรากเหง้าของวัฒนธรรมจีนแล้วมันได้เปลี่ยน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 นะถ้าเรามามองไอ้ที่เขมรกับไทยก็เหมือนกันคนเขมรกับคนไทยนี่จริงๆแล้วภาษาไทยนี่เอาศัพท์เขมรเข้ามาใช้เยอะมากนะแล้วคนเขมรก็เอาศัพท์ไทยไปใช้เยอะมากแต่มันก็ยังเป็นคนละภาษาอยู่ดีนะฮะ เพราะเหตุผลก็คือรากโครงสร้างมันคนละอย่างมันก็เลยผสมกลมกลืนยากผมก็อยากจะถามคุณว่าทำไมคนอเมริกันพูดภาษาอังกฤษ นะเนี่ยแหละเราก็เรารู้ว่าทำไมคนไทยพูดภาษาไทยก็ด้วยเหตุผลเดียวกันก็คือว่าคนไทยก็มีหลายเชื้อชาติมากนะครับไม่ใช่มีเชื้อชาติเอาว่า คนจีนก็สิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะคนอินเดียต้องมี สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ คนมาลายูต้องมี ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะคนเขมรเนี่ยก็ต้องมีอยู่ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะคนมอญต้องมีอยู่เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะแล้วยังมีคนอื่นๆอีกเนี่ยเป็นชาวเขาเนี่ยชาวเขาชาวดอยชาวที่ไม่มีเชื้อชาติสิบกว่าเปอร์เซ็นต์น่ะถ้าผมว่าพูดว่าถ้าจะแยกชาวลาวออกไปอีกนะครึ่งประเทศ ชาวลาวคือครึ่งประเทศนะถ้าจะแยกคนเหนือเป็นคนลาวก็ได้ครับก็ค่อนประเทศอ่ะคือไทยกระไดอยู่กันเยอะที่สุดก็คือเหนืออีสานคนสยามก็คือคนที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา นะฮะซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของอาณาจักรอยุธยานี่คือเรียกคนสยามเนี่ยพวกนี้ไม่ใช่ไทยกระไดแท้นะครับคุณไปดู ดี เอ็น เอ ดิมีเยอะแยะคุณไป search ดูได้ว่าเขาตอบโจทย์ว่าคนที่อยู่ในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย ดี เอ็น เอ ไทยกระไดน้อยที่สุด คนกรุงเทพเนี่ยโคตรน้อยนะฮะเพราะกรุงเทพคือโดยส่วนใหญ่คือคนจีนนะฮะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะไปตีโจทย์ว่าคนไทยกระได เป็นเจ้าของประเทศนี้ไม่ได้เราต้องตีโจทย์ว่าคนไทยยอยักษ์เนี่ยเป็นเจ้าของประเทศนี้ที่ได้ผสมกลมกลืนกลายไปการพันธุ์มันนู่นนี่นั่นมาแล้วกลายเป็นคนที่มีความเป็นเอกลักษณ์แบบนี้วัฒนธรรมแบบนี้ และพูดภาษาไทยนะฮะ ดี เอ็น เอ เขาอาจจะมีความหลากหลายคุณสังเกตดูสิคุณไม่สังเกตเลยมันมีความแตกต่างมากมายคนเหนือคนใต้โคตรจะแตกต่างเลยโคตรจะไม่เหมือนเลยอ่ะเออฉะนั้นฉะนั้นไม่แต่อีกอย่างหนึ่งนะคนที่อยู่ในที่ผมดูให้ดูภาพที่ห้าเนี่ยคุณเห็นไหมครับว่าปราสาทเขาว่าวิหารปราสาทหนองหงส์ปราสาทสต๊อกก๊อกธมปราสาทพิมายปราสาทวัดภูอะไรพวกนี้ปราสาทพนมรุ้งเนี่ยมันมีอันนี้คือปราสาทที่ที่ที่โดดเด่นเลยเนาะแต่ถ้าปราสาทเล็กๆนี่นะเขาบอกว่ามีพันแห่งหรือมันที่สูญสลายไปแล้วอย่างมีตัวอย่างในเขมรเนี่ยที่มันปราสาทเล็กๆอ่ะ อืมเป็นคล้ายๆด่านอ่ะมันก็เป็นปราสาทเหมือนกันนะครับแต่มันเล็กหน่อยอย่างนี้ปีเป็นพันนะครับแล้วมันกระจายทั่วไปถึงอีสานเหนือนู่นเลยนะมันไปถึงนู่นเลยนะครับแถวกาญจนบุรีราชบุรีก็มีนะครับลงไปทางใต้ถึงเพชรบุรีก็มีนะครับคือนั่นคืออาณาจักรขอมโบราณนะฮะเราก็เลยมองเห็นว่าสิ่งที่เขาทะเลาะกันเบาะแว้งกันตอนนี้คือปราสาทที่อยู่ชายแดนคล้ายๆเขาพระวิหารเลย คือมันเป็นปราสาทที่อยู่ระหว่างกั้นระหว่างประเทศไทยกับเขมรเนี่ยล่าสุดเนี่ยวันที่สิบสามกุมภาพันธ์เนี่ยมีการส่งเครื่องบิน เอฟ สิบหก เข้าไป ทำโซนิกบูมขู่เขมรนะครับทหารไทยซึ่งเขา บอกว่าความขัดแย้งในอดีตตั้งแต่ปี สองห้าห้าสี่ เกี่ยวกับไอ้ปราสาทตาเหมือนเนี่ยโดยเฉพาะตาเหมือนโต๊ดกับตาเมืองธมเนี่ยมันเป็นปราสาทที่แปลกมากดูแผนที่ก็จะเห็นว่าเนี่ยแผนที่แผนที่อีกอันนึงครับที่จะแสดงให้เห็นชัดเจนกว่าภาพที่หกเป็นภาพที่แสดงถึงที่ตั้งของปราสาทตาเมืองกับปราสาทตาเมืองโต๊ดตาเมืองธมเนี่ยโอ้โห มันถามแผนที่ Google มันอยู่ในเขมรนะครับแต่เกิดว่ามันทะเลาะกันเรื่องอะไรทราบไหมครับทะเลาะกันว่าตกลงเขตแดนอยู่ตรงไหนยังไม่รู้ทหารไทยก็เลยเอาไปตั้งค่ายทหารอยู่ตรงนั้นเลยครับอยู่ในค่ายอยู่ในปราสาทนั่นเลยครับ ฉะนั้นการที่ปราสาทตาเหมือนธมเนี่ยมันก็เลยเป็นข้อขัดแย้งของเขมรว่าเขมรจะขอคืนนะฮะมันก็เลยการการที่มีทะเลาะกันเนี่ยก็เลยมีการขู่กันโดยใช้ เอฟ สิบหก ไปทำโซนิกบูมนะฮะแล้วก็บินต่ำไปขู่ ทหารกัมพูชานะครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็เลยมาดูสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันมีปราสาทอยู่ใกล้ๆที่เรียกปราสาทสต๊อกก๊อกธมอันนี้ก็อยู่ใกล้ๆนะครับเป็นปราสาทที่โดดเด่นมากเดี๋ยวดูรูปรูปปราสาทสต๊อกก๊อกธมนะครับเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากนะฮะคือมันเป็นคล้ายๆอาณาจักรที่ที่รุ่งเรืองโบราณจากการที่คนที่เรียกว่าที่ราบลุ่ม โตนเลสาบเนี่ยกับที่ราบสูงพิมายหรือที่ราบสูงโคราชก็ได้เนี่ยก็คือเมืองพิมายสมัยก่อนเป็นเมืองใหญ่เนี่ยเป็นเมืองอาณาจักรอังกอร์นี่แหละครับเป็นเมืองพี่เมืองน้องกับอาณาจักรพระนครนะครับคล้ายๆกรุงเทพกับเชียงใหม่เงี้ยทางเหนือก็เป็นปราสาทปราสาทพิมายที่มีความใหญ่โตและยังมีปราสาทมีอาณาจักรละโวนะครับที่เป็นเมืองพี่เมืองน้องอีกอันหนึ่งเนี่ยที่อยู่ในอาณาจักรขอมด้วยกันนี่แหละอาณาจักรละโวก็มีปราสาทที่เห็นนะครับว่าปราสาทลพบุรีก็ไปดูนะครับฉะนั้นสิ่งที่ ที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราก็คิดว่าวัดพวกวัดพวกนี้เป็นวัดนะครับวัดที่สร้างเพื่อให้พระศิวะอยู่นะฮะไม่ใช่วัดไม่ใช่ปราสาทหรือไม่ใช่วังที่ให้กษัตริย์อยู่นะครับฉะนั้นปราสาทอย่างยกตัวอย่างสะดอกก๊อกธมเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆกันในสระแก้วเหมือนกันก็จะเห็นในในในภาพที่สามนะครับแล้วก็ภาพที่สี่ภาพที่สี่นี่ก็แสดงให้เห็นถึงที่ตั้งของปราสาทตาเหมือนนะครับปราสาทตาเหมือนก็คือสิ่งที่เขาทะเลาะกันอยู่ตอนนี้เพราะมันไม่ชัดเจนไงว่ามันอยู่ตรงไหนแล้วความว่าเส้นเส้นเส้นเขตแดนมันอยู่ตรงไหนมันไม่ชัดเจนเหมือนปราสาทเขาพระวิหารที่ทะเลาะกันแทบตายห้าสิบปีเนี่ยจนศาลโลกไปตัดสินว่าเป็นของเขมรผมได้ดูแผนที่แล้วดูภาพปราสาทปราสาทเขาพระวิหารก็ยังตกใจอยู่เนี่ยภาพที่ภาพที่เจ็ดเนี่ยครับ มันเป็นมันเป็นปราสาทที่เขาพระวิหารเป็นปราสาทที่มันไม่น่าจะอยู่ในเขมรเลยมันไม่น่าเป็นของเขมรได้เลย นะฮะเพราะมันอยู่บนยอดเขาเนินเขานะฮะเสร็จแล้วมันก็ยื่นออกไปในแผ่นดินเขมรแล้วก็ไอการตัดสมัยก่อนของเส้นเขตแดนนะมันตัดแบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่ครับตัดไปเรื่อยครับมันก็ตัดให้ง่ายๆนะฮะมันก็เลยไม่รู้ว่าไอ้ปราสาทนี้ใครเป็นเจ้าของทะเลาะกันยิงกันแทบตายก็ไม่เป็นไรครับถือว่าเป็นของมรดกของทุกคนแล้วกันแกคิดอย่างนี้ก็จบมันจะไปแย่งกันทำไมเศษหินเศษทรายเพียงแต่ว่า ต้องการให้คนไปศึกษาก็ให้มันเป็นคล้ายๆมรดกโลกไปอะไรไปก็จบแล้ว <laughs> มันจะแย่งแล้วมันไม่ใช่แร่ทองคำซื้อขายของได้ที่ไหนฉะนั้นคุณจะเห็นเห็นหน้าตาของปราสาทตาเหมือนเนี่ยตาเมืองธมที่เขาทะเลาะกันอยู่เนี่ยมันเป็นเรื่องของความเป็นอีโก้มากกว่าโดยเฉพาะการที่คนเขมรเนี่ยเข้ามาที่ปราสาทเสร็จแล้วก็มาร้องเพลงชาติเขาบอกว่าเป็นเพลงชาติหรือเป็นเพลงปลุกระดมกันแล้วแต่เพื่อให้แสดงเห็นว่าเฮ้ยนี่ของเขมรนะเนี่ยเราก็เลยไม่รู้จะจะพูดเรื่องนี้ให้มันให้มันยุ่งยากทำไมแต่ว่าเราจะบอกบอกสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า คนไทยเราเนี่ยควรจะรู้นะฮะว่าไทยกับเขมรก็คือคนกลุ่มเดียวกันแหละเพียงแต่มันแยกภาษาแยกวัฒนธรรมกันมานานแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปนะฮะเราก็เลยจะมามองสิ่งที่ว่าความขัดแย้งที่ที่เกิดขึ้นก็คือที่ตั้ง ตำแหน่งเชิงยุทธศาสตร์ของการเชื่อมต่อระหว่างพื้นที่ราบสูงกับที่ราบลุ่มนะฮะแล้วมันเป็นเครือข่ายที่ควบคุมเส้นทางการค้าในอดีตนะฮะในการสื่อสารของอาณาจักรขอมโบราณนะครับสังเกตดูครับมันมีระบบบ่อน้ำเก็บน้ำด้วยนะครับเพื่อสำหรับขนาดใหญ่สำหรับทำพิธีกรรมหรือการใช้ใช้งานนะครับฉะนั้นปราสาทตัวนี้ก็เป็นที่แหล่งชุมชนนับถือใช้ประโยชน์นะครับในการชุมนุมหรือในการ สักการะบูชานะครับแต่ว่าในประวัติศาสตร์สมัยใหม่เนี่ยแถวนี้เขารบกันแรงนะครับสมัยเขมรแดงเนี่ยเป็นศูนย์อพยพนะครับแล้วก็มีการวางทุ่นระเบิดมากมายนะมีความพยายามในกำจัดทุ่นระเบิดกันยังไม่จบเลยครับตอนนี้ยังยังไม่แน่ใจเดินไปเดินมาจะโดนระเบิดได้นะก็มีได้รับทุนจากญี่ปุ่นในการที่ เป็นพื้นที่การกำจัดทุ่นระเบิดนะครับส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ก็เอามาทะเลาะกันนะครับเราก็เลยไม่รู้จะทำยังไงนะฮะเราจะมองโบราณสถานเนี่ยในแง่ของความเจริญรุ่งเรืองของอารยธรรมทางประวัติศาสตร์ด้วยปราสาทหิน ที่มีสถาปัตยกรรมการสร้างจากอินเดียเทคโนโลยีพวกนี้เนี่ยมันเหมือนอินเดียแน่นอนแล้วมันมาจากอินเดียแน่นอนทั้งหลักความเชื่อทั้งวิธีการก่อสร้างช่างต้องมาจากอินเดียแน่นอนมาสอนวิธีการนะฮะแล้วก็มาถ่ายทอดสิ่งที่เรียกอารยธรรมให้กับคนเขมรคนอยู่ในอุษาคเนย์เมื่อน่าจะมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อนเราก็ไม่รู้เมื่อไหร่นะแล้วก็คิดว่าน่าจะมาจากกิงคะแน่นอนคือเอเชียใต้อินเดียใต้นะฮะซึ่งเป็นแหล่งอารยธรรมเก่ากว่ามากกว่า สามพัน ปีแล้วก็มีปราสาทแบบนี้หน้าตาคล้ายๆแบบนี้ที่อินเดียนะฮะดังนั้นเราก็คิดว่ามีผู้อพยพที่เป็นชนชั้นนำหรือชนชั้นปกครองหรือว่าชนชั้นที่มีความรู้นะฮะมาที่อุษาคเนย์เมื่ออย่างน้อย หนึ่งพันห้าร้อย ปีขึ้นไปก็มีประวัติศาสตร์ของเขมรก็พูดถึงเรื่องนี้นะครับ ประวัติศาสตร์ไทยก็พูดถึงนะฮะประวัติศาสตร์ โลกก็พูดถึงนะฮะโดยเฉพาะการที่ชาวอินเดียเนี่ยอพยพมาทางนี้เพราะด้วยการค้าขายทางเรือซึ่งการค้าขายทางเรือมันมีมากกว่า สองพันห้าร้อย ปีขึ้นไปนะครับในใน มหาสมุทรอินเดียเนี่ยที่อบเอเขาเรียกว่ามีการเคลื่อนย้ายสินค้าและบริการเข้ามาทางฝั่งทะเลอันดามันและเข้ามาสู่อ่าวไทยนะฮะซึ่งซึ่งเห็นชัดเจนนะเพราะว่าคนที่เรียกว่าคนมอญเนี่ยได้รับอารยธรรมอินเดียตรงๆนะฮะถ่ายทอดมาทุกอย่างนะฮะมาที่อาณาจักรที่เรียกว่าธราวดี แล้วก็อาณาจักรธราวดีนี่ก็รวมตัวเข้ากับอาณาจักรขอมครับในสมัยพระนครนี่เหมือนกันนะฮะการที่มันมีการรวมตัวกันมากมาย แล้วก็มีเขาเรียกว่าประชากรเยอะนะฮะแล้วก็มีแรงแรงงานที่เป็นทาสเยอะนะฮะผมอยากจะพูดว่าในกลุ่มชนส่วนใหญ่เป็นทาสนะครับคนชั้นปกครองก็อาจจะแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะชนชั้นแรงงานก็จะเป็นชนชั้นทั่วๆไปในที่เป็นคนชาวป่าชาวดอยนะฮะที่ที่อยู่ในถิ่นนี้มีมากมายแล้วคนที่มีอารยธรรมเหนือกว่าก็เข้ามาปกครองนะเสร็จแล้วก็มาถ่ายทอดสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาษาวัฒนธรรมการนับถืออะไรต่างๆ แล้วคนพวกนี้ก็โดนกลืนไปเพราะชนจำนวนน้อยกว่า อย่าลืมนะครับว่าคนที่อพยพมาจากทางใต้พวกแอสโตนีเซียที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คือคนส่วนหนึ่งเหมือนกันที่เข้ามารวมตัวกับออสโตเชียติกนะออสโตเชียติกโอเคมารวมตัวกันนะฮะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะพูดว่าชนชาติใหญ่ๆที่ยังอยู่ในประวัติศาสตร์ แต่ไม่มีประเทศก็คือมอญ นะฮะกะเหรี่ยงนะฮะแน่นอนแม้วนะฮะว้า นะฮะ จามนะฮะไม่มีประเทศครับ แต่ว่ามันเป็นชนกลุ่มในอดีตที่มีประชากรที่เรียกว่าสามารถแยกแยะได้ว่าเป็นพวกที่มีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันนะฮะมีภาษาที่แตกต่างกันมอญเขมรเป็นภาษาเดียวกันในอดีตนะครับแล้วค่อยแยกแตกกันออกมาคนละคนละภาษา อักษรไทยที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ก็คืออักษรขอมมาลากเหง้ามาที่เดียวกับอักษรเขมรนะฮะอักษรขอมก็ดัดแปลงมาจากอักษรปาลวักนะฮะซึ่งเป็นของอินเดียนะฮะซึ่งเราก็จะมองเห็นทุกอย่างว่าการใช้ภาษาไทยเนี่ยมันผสมกลมกลืนมาพัฒนาการมามหาศาลจนไม่เหลือรากเหง้าของเดิมแล้วล่ะแต่ก็ยังเห็นร่องรอยว่ารากมันเป็นอะไรนะฮะโดยเฉพาะโครงสร้างมันเปลี่ยนไม่ได้นะครับดังนั้นถ้าทำอะไรขึ้นมาโครงสร้าง ก็ยังคงอยู่ที่เปลี่ยนไปก็คือส่วนประกอบนะเราก็จะเห็นที่มาที่ไปของผู้คนต่างๆในอุษาคเนย์ด้วยวิธีการสองอย่าง ดี เอ็น เอ กับภาษา ดี เอ็น เอ ในนี้พิสูจน์ง่ายมากคุณไปดูอีกคลิปหนึ่งเลยครับ ดี เอ็น เอ มันจะบอกเลยครับว่าคนตรงเนี้ยมันคือคนอะไรมันชัดมากเลยแต่ภาษาเนี่ยมันไม่ชัดเพราะคุณดูดิผมพูดไทย อย่างเงี้ยผมยังมีเชื้อสายจีนเลยนะฮะหรือแม้กระทั่งอาจารย์ดุลยภาคเนี่ยที่ท่านเป็นเชื้อสายอินเดียเนี่ยท่านก็ดูไม่ออกนะครับว่าท่านเป็นเชื้อสายอินเดียคุณดูออกได้ไงดูไม่ออกนะผมไปเมืองจีนทีไรก็ไม่มีใครบอกว่าผมเป็นคนไทยหรอกครับมันดูไม่ออกนะต่อให้ผมพูดภาษาจีนเขาก็ดูไม่ออกนะครับว่าเป็นคนไทยเพราะว่ามันไม่มันไม่มีความแตกต่างกับคนจีนในเมืองจีนเลยเพราะว่าคนจีนในเมืองจีนก็มีร้อยสำเนียง <laughs> ร้อยสำเนียงนะฮะฉะนั้นเขาไม่สามารถแยกคนด้วยว่าเอ้ยคุณไม่ใช่คนไทยเพราะสำเนียงคุณไม่ใช่ที่เมืองไทยทำได้นะครับเมืองไทยถ้าคุณมาคนต่างชาติมาพูดภาษาไทยคุณรู้เลยไม่ใช่คนไทยแต่ที่ไปเมืองจีนนี่ไม่รู้นะครับเพราะคนจีนไม่มีใครพูดจีนชัดครับ <laughs> แล้วผมพูดภาษาจีนเหมือนกับคนจีนใต้ฉะนั้นไม่มีใครรู้ว่าผมเป็นคนจีน เป็นคนไทยนี่ไม่มีทางรู้เลยครับถ้าผมไม่พูดนะ ฉะนั้นสิ่งที่เราจะบอกให้คุณให้รู้ว่า ดี เอ็น เอ นี่เปลี่ยนไม่ได้คุณจะสามารถพิสูจน์ได้เลยตอนนี้พิสูจน์ง่ายมากคราวนี้เขาพิสูจน์ถึงคนญี่ปุ่นคนเกาหลีได้หมดนะครับเอามาตรวจแต่ไม่ใช่ตรวจคนเดียวนะครับตรวจจำนวนมากนะครับ ไม่ใช่ตรวจคนเดียวแล้วมันจะไปบอกอะไรได้ตรวจภูมิภาคด้วยนะครับตอนนี้เขาเริ่มตรวจไปเรื่อยๆแล้วจะมีคำตอบอะไรมากมายภาษาก็เหมือนกันภาษามันมีรากครับฉะนั้นเราก็เห็นรากของมันปุ๊บเราก็อยู่อ๋อ มอญเขมรพวกเดียวกันอย่างเงี้ยไทยกระไดเนี่ยโอ้โหมันมีหลากหลายมากเลย ไทยกระไดพวกเดียวกันนะพม่าไม่ใช่พม่าพวกเดียวกับอารากันเนี่ยโครงสร้างเดียวกันแต่อารากันก็ไม่ใช่พม่าอ่าคุณลองคิดดูสิหลายหลายอย่างที่เราต้องศึกษาแล้วถึงจะเข้าใจว่าโลกนี้เป็นยังไง นะฮะผมเอาเรื่องปราสาทมาคุยรอบต่อไปดีกว่าครับเพราะว่าเหตุผลก็คือที่ผมเกริ่นตรงนี้อยากให้เข้าใจก่อนแล้วเดี๋ยวเที่ยวหน้าลงลึกเรื่องปราสาทของว่าเป็นยังไงครับขอบคุณที่ติดตามชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร